สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเอาหมากลำไยจ้า เก็บหมากลำไยมื้อนี้ เก็บไปไว้แล้ว พุ้น คุณสามีหยุดงาน หยุดงานมาขึ้นลำไยให้พี่น้อง บ่ซั้นบ่ได้ เฮ็ดผู้เดียวบ่ไหว บ่ได้ บ่ได้ พุ้นเขาหนีบอยู่ทางพุ้น เอามันสุก เริ่มสุกแล้วมันก็อยากโลนแล้วเด้อพี่น้อง แมงตะไซน่ะแหม แมงไซมัน เนี่ย เห็นบ่ กองไว้น่ะแม่นเบิดแล้วค่ะ
โอ้ ถึงงานใหม่ก็มี บ่เห็นเลย
อึ๊บ
เอา วางกันลง ที่เอามันตัดนะ
จ้า เอาเจ็บมือไว้หักแล้วก็
เก็บเอามันน่ะนะ ใส่เก็บ มีใครด้วย
เดี๋ยวมาเก็บ เก็บใส่ล้อ
มี 10 โลเขามีบ่
ก็จังใดล่ะ จังมี
50 ได้ล่ะ
เออ เดี๋ยวสิไปเอาอยู่เฮือนนำย่าแพงบ่ เฮือนย่าแพงก็ซื้อมาไว้หลาย ทางเทิงพุ้นยังหลายอยู่ พี่น้อง ตัดลำไยค่ะ วันนี้ตัดลำไย ตอนนี้แหละพี่น้อง ไปเก็บก่อน